สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูแปลงผักนะคะ ดูแปลงผัก อันนี้สาเหตุที่ต้องเอาสแลนคลุมไว้นะคะ เพราะว่า ผักยังเล็กอยู่นะคะ ดู แดดแรงนะคะ ถ้าเราเอาสแลนออกนะคะ ผักก็จะโดนแดดแผดเผานะคะ กำลังถ้าเป็นเด็กก็ยังอยู่ในช่วงอนุบาลผักนะคะ ทุกคน ต้องมีอะไรมุงไว้นะคะ ไม่งั้นต้นไม้พืชผักไม่ใช่ต้นไม้ผักก็จะไม่โตนะคะ ทุกคน เนี่ย พอเขาโตมาได้สักพักหนึ่งก็จะเอาสแลนออกนะคะ ปล่อยให้อยู่ตามธรรมชาติ ปลูก ตอนนี้ยังเล็กอยู่ก็เลยต้องประคบประหงมนิดนึง กวางตุ้งนะคะ ทุกคน แล้วก็เป็น ถั่วฝักยาวนะคะ คางไม้ไผ่ให้ถั่วฝักยาว อันนี้เป็นกวางตุ้งนะคะ ทุกคน นี่ ไปค่ะ เดี๋ยวพาไปดูด้านในนะคะ พามาชมแปลงผักนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น เนี่ย อันนี้เพิ่งทำนะคะ ไปเดี๋ยวพาไปดูแปลงผักข้างในนะคะ ทุกคน มีต้นพริกนะคะ ปลูกไว้ แล้วก็เดี๋ยวจะพามาชม ต้นมะนาว อันนี้เป็นผักคะน้า นี่เป็นคะน้านะคะทุกคน แปลงผักคะน้า ปลูกไว้นะคะ เป็นปลอดสารทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะเป็นแปลงผัก นะคะ พาพี่ๆมาชมแปลงผักปลอดสาร นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นมะเขือพวง มีครบจบที่เดียวนะคะ ตลาดเขาเรียกตลาดสดอยู่หลังบ้านเนาะ นี่ก็จะเป็นสมุนไพรว่านหางจระเข้นะคะ เวลา โดนน้ำร้อนลวกอะไรแบบนี้ หรือสำหรับผู้หญิงที่ต้องการความชุ่มชื้นให้กับใบหน้า สามารถเอาไปพอกหน้า เอาไป พอกหน้าได้นะคะ แล้วก็นี้เป็นใบ ต้นส้มโอนะคะ ทุกคน พาพี่ๆมาชม ดูนะคะ โอ้โหกำลังออกดอกเลยนะคะ ทุกคน สวยงามมาก เป็นการปลูกแบบปลอดสารนะคะ ดูนะคะ สุดยอดมากเลยค่ะทุกคน วันนี้เพจลุงกล้วยนะคะ พามาชมแปลง ปลูกพืชผักสวนครัวนะคะ ขอบคุณทุกๆการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ